เดี๋ยวจะเล่นเพลงหลวงตานะครับเป็นเพลงประจำตัวผมนี่แหละผมชอบมากเลยเพลงนี้ เนื้อหามันไม่ซับซ้อนดีฟังง่ายเข้าใจง่าย อธิบายได้ชัดเจนว่าชีวิตเราคืออะไรกันแค่นั้นตรงประเด็นเป๊ะเลย เดี๋ยวนะเพื่อนเสียงมันเพี้ยนๆว่ะ รีบเร่งสร้างความดีนะครับทุกๆท่าน เพื่อชีวิตหน้า ในภพต่อไปของเราเนาะ เรื่องจริงนะผมไม่ได้พูดเล่น คนไหนที่ไม่ทำก็เรื่องของเขา เราต้องรีบทำแล้วล่ะ เพราะว่าทุกชีวิตต้องตายเด้อ ทุกชีวิตต้องตายนะครับ รีบเร่งสร้างความดีทานศีลภาวนาซะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ตื่นแต่เช้าออกเดินตามหลวงตา ออกจากวัดจากวาบิณฑบาต ตื่นแต่เช้าคอยรับข้าวก้นบาตร ที่ญาติโยม ตักบาตรทำบุญ ก้มหน้าขบคิดว่าชีวิตคืออะไร เรื่องจริงมากมายเหลือให้คนมองต่างมุม ทิ้งให้พระให้เจ้าคอยค้ำจุน คิดทำบุญเพียงหวังผลตอบแทน หลวงตาบอกอย่างนั้น ฉันรับฟังทุกวันคืน หลวงตาบอกไม่มีอะไรยั่งยืน เหลือไว้เพียงความดีเลว ตื่นแต่เช้าออกเดินตามหลวงตา ทุกคืนวันเร่งทำดีต่อไป ทุกคืนวันชีวิตจะสดใส หากเข้าใจคำหลวงตาท่านบอกมา หลวงตาบอกย้ำเตือน ให้รีบลงมือทำ หลวงตาบอกชีวิตเป็นตามกรรม ดีหรือเลวเราเลือกเอง เผาก็เผาในวัด ชีวิตผู้คนมากมาย พระท่านบอกมีเกิดแก่แล้วเจ็บตาย ติดตามไปแค่ความดีเลว เอาใจช่วยทุกๆท่านนะครับ ตัวผมเองผมก็ยังทำไม่ได้หรอกนะครับ แต่พยายามจะทำเนาะ มัน บนโลกใบนี้มันมีมารผจญเยอะ มันไม่มีใคร อยากเป็นคนเลวหรอกครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์บางอย่าง มันมีเรื่องราวหลายอย่างที่มาบังคับเรา มันมีมารผจญเนี่ยเนาะ มันก็เลยทำให้บางทีเราแกว่ง ก็เลย กระทำสิ่งที่ไม่ดี ติดตัวไปอะไรเงี้ย ในโลกใบนี้มีทุกคนมีทั้งดีทั้งเลวนั่นแหละครับ ผมไม่เชื่อหรอก เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่เคยทำความผิดเลย ไม่เคยทำบาปเลย ผมไม่เชื่อเด็ดขาด 100เอาบาทเดียว